ครับ สวัสดีครับผม JoJo ชาแนล ผมเนี่ยจะมารีวิวขนมบิก้า อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับ เป็นของแถม เป็นพวงกุญแจนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ครับ เขียนว่าปิก้านะครับ ข้างบน ปิก้านะครับ เป็นขนม ขนมเอ่อลูกเอ่อ เป็นขนมนี่แหละ ข้าวเจ้า ขนมข้าวโพดอบกรอบกลิ่นวานิลามิ้วตราปิก้านะครับ ผมก็ เป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผมก็ผม จะเอามารีวิวนะครับวันนี้ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะครับผม เฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับ ก็ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ก็มีอุลตร้าแมนทริกเกอร์อยู่สามตัว ตัวแรกเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Multi Type ตัวสองเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Power Type มันทริกเกอร์ตัวที่สามเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์สกาย Type นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง เป็นตัวเอ่อเป็นอย่างไรครับ ก็เป็นรูป อย่างเงี้ย นะครับพวงกุญแจนั่นแหละ ด้านหลังก็ จะมีวิธี จะมีบอกว่าในในซองเนี้ย อ่าทั้งหมดมีกี่แบบทั้งหมดหกแบบนะครับ มีอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Power Type ไม่ Multi Type Power Type แล้วก็ Sky Type เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าดูที่ไหนได้บ้าง ที่ เด็กขับ ดอท คอม นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคเรามาแกะกันเลย ฉีกของครับฉีกฉีก จะเป็นไหม ดูนะครับ ครับผมก็ไปตัดมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันแกะยากมาก ค้างก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วนั่นก็จะเป็นขนมปิก้า นะครับกินวานิลามิวนะครับ แบบนี้เป็นห่อสีขาวข้างในก็จะเป็น ขนมนะครับ ก็เอาไว้ก่อน ข้างในก็เป็น อ๋อข้างในเป็นแบบนี้ อ๋อครับพวงกุญแจให้ก็จะประมาณนี้นะครับผมได้เป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Multi Type โอ้เห็นไหม มันจะมืดนิดนึงนะครับ โอ้ถือว่าสวยเลยนะพวงกุญแจนะครับ ครับพวงกุญแจ ผลิตในประเทศจีนนะแกะมาเลยครับแกะมาดูเลย แกะออกยากอ่ะ ครับประมาณนี้เห็นไหม อ่าพวงกุญแจนะครับประมาณนี้ ห้อยกระเป๋าห้อยอะไรพวกนั้นได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้มันรั่วมันรั่วนะ มันขาดครับตรงนี้ก็ประมาณนี้สวยนะครับสวยงาม นะครับผม เท่ถือว่าสวยนะครับ ด้านด้านหลังก็จะเขียนว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผม สวยเลยนี่ก็เป็น key Multi Type นะครับที่เอาไว้แปลงร่างที่มานากะเคนโกะเอาไว้แปลงร่างนะครับผม โอเคสวยถือว่าสวยเลยนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ พลาสติกเอาไว้ห้อยกระเป๋าห้อยอะไรพวกนั้นได้หมดนะครับห้อยห้อยกระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์ก็ได้หมดเลย ครับผม สไตล์อ่ะ อ่าใครที่เป็นแฟนของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ครับอย่าลืมนะ ห้ามพลาดเลยนะครับ ซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นี่เลยสวย เห็นไหม เขาทำมาได้ดีอ่ะ แต่ตรงเนี้ยมัน <laughs> มันขาดนะครับทุกคน มันมันมันแบบว่าแบบ มันนุ่ม มันแข็งแข็งนุ่ม นะครับ โอเคถือว่าสวยเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันเลยว่าให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวแกะก่อนนะแป๊บนึง อ๊บ ภายในก็จะเป็นสีอย่างนี้ อ่า เป็นลูกอย่างนี้ก้อนๆนะครับ นี่เลย อืม ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับในเซเว่น หาซื้อกันได้นะ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครับ ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JoJo ชาแนล ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ